นี่ครับอยู่ต่ำๆเลยครับ ต่ำๆเลย พี่น้อง โอ้ต้นเดียวนี่ แล้วก็ สวัสดีครับพี่น้อง
นี่พี่ดึงเข้าเสียง
มันนี่พาไปหาเก็บแมงคามครับหาเอาแมงคามครับผลพานมินพาเด็กน้อยไปครับวันนี้ รถคือว่าติดวะ ไปแล้วครับ
มาที่
ไปหาเก็บ หาล่าแมงคามมึงครับวันนี้ อากาศดีครับ
ออกเดี๋ยวคนไม่เห็น
ไปครับพาเด็กน้อยไปหาจับแมงคามมา ตัวมาเล่นครับ เวลาก็ยิ่งกว่าครับให้เด็กน้อยเอาไว้หนีบกันครับ
พี่หง
หาอะไรเก็บแมงคามมาครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับหาต้นนอนครับพี่น้อง
พี่หง รอด้วย อาแม่รอด้วย อาแม่ รอด้วย อาแม่
นี่ไง
อามีไม่รอเลยเนี่ยมาถึงก่อนตั้งนาน
มีบ่ต้นนี่
ก็รออยู่
นี่ครับจอดอยู่นี่แหละ เดี๋ยวหาเบิ้ง
แต่บางไงไม่ได้
นี่ครับต้นแมงคามครับ แต่ทางไหนไปเม็ด
นี่ไง
มันมีดอกเดี๋ยวย่างไป ย่างไปเก็บต้นน้ำต่ำๆมันอยู่ต้น
ต้นเตี้ยๆก็มีได้เห็นอยู่
ใช่
พูนตอนเข้ามาน่ะ
มี
ไปเดินตามที่
ผู้เปล่าโอ้ มาไปนี่ครับแก่งเมื่อนี้มากับเด็กแก่งเด็กน้อยครับ นี่ครับ
สวัสดีค่ะก่อนฟังเนยสวัสดีค่ะ
สวัสดี ปังเนยสวัสดีจ้าแล้วปังเนยจะไปหาเก็บแมงคามแล้ว
ติดตามอะไรคะ
นี่ครับพาเด็กน้อยมาหาเก็บแมงคามครับวันนี้
วันนี้เราจะไปไหนคะ
เดินสายเก็บเลยครับ
กางเกง
เนี่ยมันจะอยู่กับต้นต่ำๆดอก ฝนดีมันบ่อยู่สูงแมงคามปีนี้
อยากโหลดเพลงมาฟัง แบบไม่โหลด
เบิ่งไปน้ำกันยาวๆครับพี่น้อง ต้นนี้ถึกหลายสำนะ
เปิดเพลงเลยนี่ไม่หมายด้วย
นี่เบิ่งต้นนี้กัน
ให้มันขาดเลย
ต้นนี้เอามาต่อไปอยู่ เฮ้ยนี่ดิ แมงคามเดี๋ยวเด้อ นี่พี่น้องมีครับ นี่ครับอยู่ต่ำๆเลยครับเก็บเลยนี่เก็บ
อุ้ยอยากเก็บอ่ะ
นี่อยู่ต่ำๆเลยให้พานมินเก็บก่อนครับ ปีนี้แมงคามมันหลายครับ นี่เอา
อันนี้
นี่ครับเอามาต่อไปน้ำท่วมหมดแล้วหมูตัวต่อ มีบ่หาเบิ่งอยู่ภายใน ไปเบิ่งต้นอื่น นี่อีกอะมิ้นนั่นน่ะ ให้เขย่าเอาเห็นปะ
หลายตัวอยู่เด้สามตัว
ใช่ สามตัวจ้ะ
เออ
เออผุนสี่หาตัวเลยตัวน่ะ
เออ
คิดค่อยๆเดี๋ยวมันจิตตก
เอา
เออมันจิตหายค่อยๆเก็บ
เดี๋ยวกู
เก็บมองเป็นเปลี่ยนกันนี่ครับไปพานมินเชียก่อน พอได้ขวาครับ เสียบด้วยครับขวาแมงคามครับ เป็น ฤดูกาลหนึ่งมีปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งครับ
เขย่าต้นทั้งหมดเนอะ
แมงคาม เดี๋ยวนะกูยิเขย่าให้
เบิ่งเด้เดี๋ยวแหนมเบิ่งช่วยกันเพราะมันตก
ระวังเด้อ
เออเอาเลย ปุ่นไปตัวคนละตัวนะ
นั่นนั่นนั่น
นี่
ตกเก็บเก็บเก็บ พี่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 ตัวเมียใต้เยอะพี่ ตัวเมียขวาเสียบตัว
ปุ่นอีกตัวนึงเห็นไหม
ใช่
นี่เห็นไหมนี่นี่เอานี่เอานี่บักจิกบักจิก
แบมือแบมือ
เอาเอา นี่ครับพี่น้อง โอ้ต้นเดียวได้นี่
เบิดปะ
ยังปุ่นยังมีอยู่
เออ
ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่
เออตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวหมด แต่กูเขย่าอีกบ่หัวตกเหมือนยังมัน
นี่เด้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับเจ็บกันอยู่ครับ หากิน
ระเบิดตั้ม
เบิดแล้วเบิดแล้ว ก็คือเห็นตัวมันตกมันตก ไป
มันที่โฟมอีกแล้วนะ
ได้ตั้งหลายตัวหาหกตัว
ไปต่อครับพี่น้อง งานหาแมงคามครับ เนี่ยต้นไม้มันหลายครับเนี่ย
ได้ไหม
ได้แล้วค่ะ
เนี่ยต้นนี้ทึกแบบเนี่ยนี่ก็น่าจะมีนะแต่ว่ามันหกว่ะ
อันเนี้ย
นี่ครับเด็กน้อยแล่นน้ำทาง ทาง
ใครอ่ะ
มีบ่ต้นเนี้ย
มีห้อยตัด
เนี่ยเดี๋ยวบ่มียังไงเพี่ย เอาไม่ดึกดู คุณ นี่ครับพี่น้อง คุณอยู่สูงๆคุณ มันตับเด็กแจ้ง เอาเลยเข้าไปเอาดิ
เข้าไปเอาได้ไหม
เนี่ยเข้าไปทางเนี่ย
ป่ามันเป็นน้ำแมว
ตัวเดียวนึง เอออย่ากัดพ่อโอ้
ได้
พุ่นไปพุ่นก็ได้
มาวัดผมกันลูก
คนก็กัด
ยาก
เด็กน้อยมาทำแลน เล่นอยู่เนี่ย ทางมันเปลี่ยนครับ ฝนตก ฝนสนุกเล็กน้อยแล้วครับ ชิปมันๆครับมานี่ เอา
อย่าเพิ่งวิ่งให้น้อง
ถือกล้องให้นะที่เวียงแมงคาม นี่ครับ
ป้าเนยอยากจับแมงคามไหม
เขย่าเลยมิ้น ถีบเลยไม่ต้องนั่นหรอก ถีบกระตกแล้ว ถีบอีก
ตัวเดียวแต่
ผัวพุ่นอีกอะ พุ่นยุบไป
ตกตัวเดียวแต่ว่าน่ะ
เออ
น้องหงเบิ้งให้น้องใน
พุ่นเดี๋ยว
หมด
ตกทางไหนวะ
ข้างนอกน้ำ
ตกลงพี่ละตัวนึงอะ จะเห็นรู้
ตัวตัวผู้ตัวไม่อยู่ข้างใน
ได้แล้วแต่ ไม่เห็นวะ
คุณ
ใช่
อย่างพี่เปีย
เห็นบ่
คุณ
โอ้นี่หามเลยนี่พี่น้องเลย นี่ครับ อ๋อตัวนั้นแค่ตัวใหญ่อยู่วะตัวใหญ่ยังไม่ตกเลยตัวใหญ่
เบิ้ง
ทิป
เดี๋ยว
แข่งกันไหม
ไอ้พานมิ้นถีบต้นเลยครับต้นปะใหญ่ครับ
พุ่งมดน่ะมดกัน
พุ่นยังไม่ลนเลย
ค่อยเอาไปตีกัน
บ่ลนปะ พุ่น ถีบยังไง
พี่ผมจะเอาโตข้างล่างไปแล้วเอาโตข้างบน บ้านาลาตุ๊กตาเอชั่น
ลงมา
เอาใส่ พี่น้อง เอาจับใส่ดิ ควันดึกเอา
มันเกาะมือพี่หง เพื่อน้องหงเป็นต้นใหม่นะ
บ่ตก
แห้งที่ตัวใหญ่ดีนะ ตามชื่อเลยผมตัวนี้แหละ ตัวละ50เด้อตัวนี้
ถูกไหม ตกไหม
ก็เนี่ยทำนะมันคือมัน หามัน เดี๋ยววะ
เด็กหน่อยกับมวนเรียน นะ เกาะแน่นเลย
ทำไมมาละ ได้ละ
ค่ะ
แม่นก แม่นก แม่นก
ค่ะลูก
รถไอติม
อุ้ยรถไอติมไหมอย่างถูกของอ่ะ
ตกครับพี่น้อง
เอ้าไม่มี
ไปพี่น้อง หาเบิ่งในป่ากันเบิ่งเนี่ย
ไปใส่พ่วงจ้ะ
นี่ครับ ไปใส่ ไปทุกเข่าจ้ะ ไปเอาเข่าจ้ะ ใส่พ่วงผู้ใด
ไปใส่พ่วง
อ๋อ โอ้คุณตัดหญ้าได้หลายท่าคุณ เต็มลำเลยวะ หาเบิ่งในป่าก่อนพี่น้อง ครับฐานหินบุกแล้ว โอ้ต้นนี่คืออยู่ดิแต่ที่มีบ่ นี่ครับต้นใหญ่ บ่มีครับพี่น้องต้นใหญ่ มาจับแต่ต้นต่ำๆ มาครับแม่นี่ครับสรุปแล้ว พอแล้วครับนี่ครับ ได้ขวาแล้วพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่มื้อนี้ เอาซ้ำนี่แหละครับ พอแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หากินง่ายๆครับสไตล์บ้านนอกครับ นี่ครับหาแมงคามครับมื้อนี้ หาสองรอบแล้วครับ ปีนี้ ได้ขวายครับเมื่อนั้นเอาไปกับขวาเสียบอยู่ครับนี่ก็เอาไปขวาครับ แซ่บๆครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ